ถึงที่จอดรถแล้วค่ะ นี่ดูคนมารับ พี่สาวสุดสวยมารับ
โอ้ยสวย สวยตายแล้ว
ออกรถใหม่มารับด้วย
เออ
ว่างที่สองหมองพี่น้อง เออใจแท้ เป็นครั้งแรกที่มาเมืองสวีเดนบ่มีเงินจักบาท <laughs> ก็เป็นคนเถื่อนล่ะพี่น้อง บัตรกับบ่มีเงินกับบ่มีอีหยังกับบ่มี เพิ่นมาหาเพิ่นเลี้ยงกาแฟเติมน้ำมันทุกอย่างไม่มีเงินสักบาทเลย เดี๋ยวค่อยไปทำงานใช้หนี้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่มีงานให้ทำเด้เดี๋ยวจะกลับละ
เดี๋ยวจะกลับแล้วไปทำงานใช้หนี้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ใส่เรสเตโรส ดีแหละพวกนี้มันยังไม่ออกพี่กับ เดี๋ยวพี่จะใส่นี่
นี่พี่น้อง
ใช้การ์ดไหนวะเราเนี่ย
ใช้การ์ดไหนเข้ามาล่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ้าว
เอ้ยมันจ่ายได้หมดนั่นแหละ
คนในหลายๆการ์ดไม่ได้ไม่ใช่จ่ายได้หมดอ๋อจ่ายได้หมดถ้าจ่ายนะ
ใช่
ถ้าเป็นในทีมมาเจ้าต้องใช้การ์ดเดิม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอาลองดู ลองดูลองดูนี่ parkering สวีเดนนะคะ parkering สวีเดนจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าบลิฟไปแล้วนี่บลิฟไปแล้วนี่ มันก็ไม่ต้อง
เออว่าจะเสียตังค์เท่าไหร่
เอ้า
สักก็ไปต้องจ่ายตังค์ เออนั่น vänta ก่อน
นี่มันบอกเอ เอขุด
ขุดมาแล้วซ่า
โอเค
เข้ามา
เนี่ย
มันไม่เปิดเด้
เอ้า
เดี๋ยว vänta ก่อน
เนี่ย
มันพูดไม่ฟุ้งก็เอ้า
ไหนเอมันบอก เอ้าทำไมล่ะ
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออก
แน่เห็นไหมบรูเตอร์
stop บูแต่
น่เห็นไหมไม่ได้เลย
เอาใส่ไหมดูสิ
ปิดตู้ โอเคนี่อะไรของเขาเนี่ย
เอาใส่
มันต้องสอดตรงไหนล่ะ
สอดที่เก่า นี่สอดที่แดงๆน่ะ
เนี่ยนะ เนี่ย
ไหนดู kvitto มันมีอะไร ไหนดูสิ198 บาท
เราต้องใส่ตรงไหนอ่ะ
ไม่พี่เอาบัตรเข้าใหม่
โอเค
เอาบัตรเข้าใหม่ อย่าเพิ่งว่า vänta
นูดีอ่ะเนี่ยเห็นไหมพ
เออเดี๋ยว vänta ก่อน
เนี่ย
แล้วกดโค้ดก่อนพี่กดโค้ดกดโค้ดข้างบน
โอ้ย
กดโค้ดแล้วก็โอเค
มันไม่ไหนโอเคของเขาไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคสัว
เออ
เนี่ยมัน
นั่นได้ อันนี้ได้
เออกีดกูดฉัน
เออ godkänd เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออก Ta ut ผ่าน
เออ
<laughs> ก็พี่ไปเอาไอ้นั่นออกก่อนไง
โอเค
ผ่านแล้วพี่ไปเอาบัตรออกก่อนไงเออ
เอาเหรอ
มันก็ต้องบัตรค่ะอุ้ยที่นี่นะจอดยากนะในสต็อกโฮล์มน่ะ
รีบออกก่อน เออชิบหาย
ต้องถามก็ยายสาวมายังโทรหาก็อยู่เมืองไทยเลย
ไม่พี่ทำจนเสร็จของพี่นั่นแหละ
<laughs> เออ
พี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
ใช่ ไม่ยายสาวมาแกโทรถามหนูตลอดแหละว่าเออทำไมมันไม่เหมือนเวสเตอร์มันไม่เหมือนกัน
มันจะเหมือนที่ไหนล่ะ
เออ นี
ออกทาง่ไหนตรงนี้เนาะ
จ้า พี่อูด
เนี่ยเออเนาะเออมองไม่เห็นเลยแท็กซี่ตัว
ฟอร์ดเออนี่อูดฟอร์ด ไม่ใช
แฮม่ตาอืด
อืดนู่นเราไปนู่น
นี่
เอ
เนี่ยตรงนี้แหละมันตรงนี้แหละชอบงงอ่ะ
อ เออ
โอเคนั่นรู้แล้วมันบอกพี่ละ
นั่นแหละ เออรู้แล้ว
ทอยเทรียดีออฟอร์ด
อืม
ดีดีดี
แล้วเราก็ไป
ใช่นะตรงนั้น เอาแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้เราให้เขาให้เราสอดตรงนั้นไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้สอนแล้วมันหมดแล้วไปเลย
โอเคโอแล้วไป
ออกแล้ว ก็เขาให้พี่มาว่าพี่ต้องเสียเท่านั้นเท่านี้เขาบอกเฉยๆเออ
อ๋อแค่ควิตตู้ใช่ปะ
kvitto เฉยๆไปเลย terminal 2 3 4นู่นแล้วก็ออกไหน
เนี่ยพี่ก็จะนอนตรงนี้แหละโรงแรม
เราไม่ใช่เราออกตรงนี้
ออกตรงไหน
ออกตรงนี้แหละ
เอ
นู่นน่ะไปตามสีเขียวๆนั่นแหละ
อก็นั่นแหละออกตรงนี้แต่พี่จะนอนโรงแรมนี้
อ๋อ ไปเลยเด้อพี่น้อง
ไปแล้วเด้อ
ไปเลยเด้อพี่น้องเวสเตอร์โรซิตี้
เราเข้านี้ใช่ปะไม่ใช่สต็อกโฮล์มหรืออุปซอลา
ไม่ต้องโฮมเลย
สต็อกโฮล์มโอเค
ต้องโฮมก่อน เดี๋ยวค่อยบอก
นี่เนาะ
เออ ไป
เออนี่แฟนพี่แกก็บอกให้ออกตรงนี้แหละ
ใช่ก็ต้องออกต้องโฮมก่อน
ทีนี้แหละพาน้องแหม่มซิ่งแล้วอ่ะ
เออ มีคนขับรถสุดสวยเว้ย ไม่กลัวแล้ว
เออไม่กลัวกลัวอย่างล่ะ
<laughs> ไม่กลัวแล้ว มีโชเฟอร์เว้ย ไม่ขับเองแล้ว วันนี้เป็นคุณนายค่ะ <laughs> เออจ่ายตังค์ก็โชเฟอร์จ่าย
จ่ายตังก็ จ่ายตังไอ้นี่จอดละ
<laughs> นี่
ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ parkering ก็จ่ายแล้ว
เออทองก็จ่ายเรียบร้อยแล้ว
เออ จ่ายเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
อะไรก็พร้อม
มีเห็นว่า สนามไอเครื่องบินลำนั้นสิเป็นอันโรงแรมเด้อพี่น้อง
เออใช่ใช่
จะเป็นโรงแรม นี่ค่ะ เราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้
เดี๋ยวเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
รถแมสตัเหรอ
อ๋อ
เข้าอ๋อไปทางไม่ใช่
ใช่ ไปตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ทางใหญ่ใช่ปะ
ไม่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 ไปตรงนี้แหละ
ไป
เราไปตรงนี้
โอเคไปทางเล็ก
ก็แล้วแต่พี่จะไปทางใหญ่ก็ได้นะ
ไป
เอาที่คนขับ
เขาบอก ไปทางใหญ่เออไปทางเล็กดีกว่า
ไปทางเล็กก็ได้
พี่ตอนพี่มาทางใหญ่ไง
เออ
เออแฟนพี่น่ะ
เอาไปทางใหญ่ก็ได้
เออบอกว่าอยากไปทางนี้ขี้เกียจทางใหญ่
เมสตาเนาะ
อืม
ดูว่าน้องแหม่มจะจำทางได้ไหม
จำได้แต่เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่แล้วเขาทำแบบคือเขาไอ้นี่เยอะอะ
แล้วน้องแหม่มจะทำจำทางได้ไหม
อพาร์ตเมนต์อ่ะเขาทำเยอะเด้
ใช่
จนไปถึงไอ้ตรงที่ข้ามทะเลไปตรงนั้นอ่ะ
เออ นี่พี่น้อง
ก็อยากพาเที่ยวก่อนไงเออกี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่มีใครรอแล้วพอติมันรู้แล้วว่ามีคนเอาเมียมันไปรอดปลอดภัยมันไม่สนแล้ว
อะไรวะ Sväng vänster อ๋อมันให้พี่ไปทางใหญ่ได้
อ๋อ มันให้ไปทางใหญ่เหรอ
อืมมันให้พี่ไปทางใหญ่ขอโทษเออไม่มีละไปมันให้พี่ไปทางใหญ่ <laughs> มันให้พี่ไปทางใหญ่
ที่สบายใจ เราขึ้นมามันบอก sväng เหรอ
เออ sväng vänster
อ๋ออ่ะ
มันให้พี่ไปทางใหญ่ไง มันบอกเลยไปทาง
ไปทางใหญ่ใช่ไหม
อืม Höger mot Stockholm โชเฟอร์ใหม่
โชเฟอร์ใหม่ ไปตามโชเฟอร์
เขาบอกให้พี่ไป
ข้างทางพี่น้องเบิ่งข้างทาง ข้างทาง
พี่ไม่ได้อัพไอของแบบว่าแบกไอ้นี่ไอ้ Google ไงพี่แอปของพี่ของไอ้นี่เลยของไอ้
อันขาวๆนั่นเขาเจ้าเฮ็ดหญ้างัวเด้อพี่น้องหญ้าไว้ให้งัวกิน
ของไอ้นี่เลยของอะไรนะ
นี่บ้านนอกเด้อพี่น้องออกมาแถวบ้านนอกแล้วบ้านเขาอยู่บ้านนอก
เมื่อก่อนพี่ก็อยู่นี่แหละ
จ้ะ
อยู่แบบตอนทำงานโอลันดา
จ้ะเออนั่นแหละก็ไปตามทางมันนั่นแหละที่มันบอกนั่นแหละพี่น้องเขา
เดี๋ยวพี่ดู
เขาฟังข้างทาง
บอก Andra avfart
อ๋อ อันนี้อุปซอลานู่นไปนู่นเราตรงอย่างเดียว
อ๋อใช่ Andra avfart
เราตรง
พี่ก็เลยโอ้มันมาทำรถเดลอีกแล้วเหรอเนี่ย
คนขับรถเร็ว เดี๋ยวนี้มันก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เนาะ
ถนนใหม่ไปเรื่อยๆ
ใช่
ดูเมื่อก่อนเขายังไม่สร้างบ้านด้วยแถวนั้นเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้สร้างหมด
เออเดี๋ยวนี้สร้างไปหมดเลย
โอ้ยมาถึงที่นี่แล้วสบายแล้วรถพี่มันนิ่มรถใหม่อย่างงี้พี่ไม่คือ
หมู่บ้านสวีเดนมันก็น่าอยู่นะ
โอ้ทำไมยังไม่น่าอยู่เดี๋ยวนี้ร้อนอ่ะ 30 35ด้วย 35 36อ่ะ
มันน่าอยู่บรรยากาศข้างทาง
เดี๋ยวปิดนะปิดไอ้นี่ปิดไอ้นี่
ไม่ต้องไปปิดหรอก
เย้มันหนวกหูพี่นะ
อ๋อ มันบอกทางไปตลอดเหรอ
เออถ้าทางใหญ่นี่มันไม่ค่อยบอก
ก็เจ้าไปใส่บลูทูธเนาะมันก็บอกทางแล้วเนาะปลาเก็บเห็ดเดี๋ยวนี้พี่น้อง
เออ
ปลาเก็บเห็ดปลาเก็บเห็ด80นะคะ
มันบอกเลย
เออกล้องกล้อง
บอกกล้องอีกต่างหากกล้องแอร์เขาบอกกล้องบอก
กล้องกล้อง
80 80 8ถ้าทำให้พี่โกรธพี่จะไม่รับสายเลย
เขาเลี้ยงม้า
ฉันขับรถอยู่ฉันกำลังกลับ
เขาเลี้ยงม้าแถวนี้สะพานตรงนี้สวยนะ ถ่ายให้แฟนคลับดูก่อนสะพานตรงนี้สวย สองข้างทางเลี้ยงม้า30นะยาย
ไม่50เอ้ย60พี่รีบเบรกไว้กลัวมันนั่น เพราะว่าเวลาไหลลงใช่ไหมตรงเนี้ยสงสัยว่าคนได้ตังค์เยอะ
เนี่ย บ้านเมืองสวีเดนนะสวย
คนเสียตังค์เยอะตรงเนี้ย <laughs> เพราะว่าเรากำหนดมันแล้วเสือก
อืม อืม
ไหลไปอย่างเงี้ยมันก็เกินใช่ไหมมันก็ปึ๊บ
อืมใช่ ดูข้างทางสวยมาก พี่น้อง
นี่ไง นี่เขาทำใหม่ละ
เออใช่
เมื่อก่อนมันจะเป็นทางเก่าโอ
ทางขึ้น
้ยเออตรงเนี้ยทางเก่าที่แบบว่า ต้องรออะต้องรอแบบผ่านนะเมื่อก่อน
เขาก็เพิ่งทำไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนี้ก็รอเนี่ย เนี่ย เขาทำยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จโน่นนะทางเก่าโน่นนะ
อืม